ขาวไหมวะ ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปแม่หอมแก้มคุณแม่หน่อยเร็ว
อ๋อ
เออ
เอาแม่
อ่า
ถ่ายด้วยกันไหม
ถ่ายด้วยกันนะทำโม่
อ่าหนึ่งสอง
ไม่เห็นเด็กเลย
พี่ต้องนั่งลงไปใกล้ๆเออหนึ่งสอง
อ่าใกล้ๆเหรอ เอ้ยโอ้ขาวอยู่นะลูกนะ นะ จมูก นะ บริการ
แปดเนาะ
ไปดูเลยอ่ะ
โอ้หนาวแล้วค่ะป้า
เออ
หนาวหนาวแล้ว สับเชฟ
นู่นทางนี้ออกไปข้างนอกเลยเอาไปให้คุณปู่คุณย่า คุณย่าคุณตาคุณยายดู นี่ไงรอกันเต็มเลย
ถ่ายรูปหน่อยหันหน้า
ในรูปอะคะรูปหรือวิดีโอ
วิดีโอ
อ่าเลย
เอาออกทางนี้
เอาออกทางนู้นออกไปถูกทางอีก มาแล้ว ออกได้เลยเหรอ เปลี่ยนชุดแล้วกันนะ มาแล้ว ฮัลโหล
สวัสดีครับพี่ อืม
มาดูน้องเร็ว
โอ้ น่ารักเลย
มีคนรอเต็มเลย
อืม
เห็นน้องยัง ดูสิมีแต่คนมาดูหนู
เออ
เออตา ตากว้างไหม
ปอดดีนะเนี่ยปอดใช่ไหม
ร้องดังมาก
ร้องดังมาก
ร้องเสียงดังเลย
ร้องตลอดเวลา หน้าเหมือนต้อม
เหมือนเหมือนพ่อแหละ
ดูเพศอ่ะทุกคน
น้ำหนักเท่าไหร่แล้วครับ
ยังไม่ได้ชั่ง
อ๋อ
เก่งจังเลย
ชายแน่นอน
โอ้โห โอ้โห
แสดง
นะ
วน
โอ้โห เสียงดัง <coughs> คงถึงอยู่หรอกสามพัน
ตัวเล็กอยู่ค่ะน่าจะไม่ถึง
ฮะ
ยังไม่ได้ช่างยังไม่ได้ช่าง
ไม่ถึง
เลยพี่ไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ น่ารักไหม
ลองลองกอดเขาจะได้ขยาย